สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับ Toyota นะครับ Vellfire นะครับ Alphard Vellfire นะครับนะครับโฉม ยี่สิบ นะครับผมคันนี้นะครับตู้แอร์หน้ารั่วนะครับผมแต่ว่าเจ้าของนะครับอ่าอยากจะเปลี่ยนตู้หลังไปเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือตู้หลังนะครับ ตู้หลังนี่นะครับ จริงๆแล้วมันล้างได้นะครับ แต่ว่าเจ้าของบอกอยากเปลี่ยนไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยนะครับคู่กันนะครับ ส่วนตู้หน้ารั่วนะครับ อันนี้ก็มีร่องรอยนะครับ จากการใช้งานนะครับนี่ครับนี่นี่นะครับ อันนี้คือทั้งตู้หน้าตู้หลังนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นตู้แอร์นะครับ Denso แท้นะครับ ผมพร้อมวาล์วนะครับ ใช้ของ Denso ทั้งหมดนะครับสำหรับตู้แอร์หน้าและหลังนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ส่วนพวกเคสพวกนี้นะครับ เราก็จะทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ ภายในรถครับนี่ครับ อันนี้ก็คือตู้หลังนะครับ เวลาเราอ่ารื้อเปลี่ยนนะครับ เราก็จะอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตู้หลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้หน้ากันบ้างครับสำหรับคันนี้เป็น Vellfire Hybrid นะครับ ตัวไฮบริดด้วยครับ อันนี้ก็คือตู้หน้านะครับนะครับเวลาเราถอดนะครับ นี่ครับ ตัวช่องที่ลมเข้าตรงนี้เราก็อ่าปิดให้เลยนะครับ เพื่อป้องกันหนูนะครับ ถ้าหนูเข้ามานี่งานจะเข้านะครับ แล้วต้องมานั่งรื้อกันใหม่นะครับสำหรับคันนี้ครับ Toyota Vellfire นะครับโฉม ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนในต่อไปนะครับในการประกอบนะครับ มาถึงขั้นตอนนะครับ ผมการไล่น้ำยานะครับ ตอนนี้เราประกอบตู้นะครับใหม่นะครับ ทั้งตู้หน้าและตู้หลังประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสำหรับตัวนี้ก็เป็น Vellfire Hybrid นะครับจำเป็นจะต้องอ่าใช้น้ำมันคอมของรุ่นมันโดยเฉพาะนะครับ กระป๋องนี้นะครับ กระป๋องนี้ก็ สามพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับนี่นะครับกระป๋องนี้นะครับ แล้วก็นะครับตรวจเช็คนะครับ สแกนหาค่าที่ผิดปกตินะครับ เราก็จะเคลียร์ออกทั้งหมดนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันครับ ว่าคันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ ภายในนะครับ เราปรับนะครับ เวลาเราเซตอุณหภูมินะครับ เราก็จะปรับสุดใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับนี้ครับ อันนี้ก็คือเราประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งตู้หน้าและตู้หลังนะครับ อันนั้นตู้หลังนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ตู้หน้านะครับ เราประกอบเรียบร้อยนะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่เราอ่า ที่เรารื้อออกนะครับ นี่นะครับนะครับอ่าตัวคอนโซลนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับ ตัว Vellfire ตัวนี้ ตรงนี้มันจะเหนียวนะครับ แล้วมันค่อนข้างกรอบนะครับ อาจจะมีอ่านะครับ มีมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันกรอบมากนะครับ ตอนที่เราถอดประกอบนะครับ เราจะเป็นจะต้องรื้อออกมานะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันอาจจะกรอบมากนะครับ แต่เราพยายามจะทำให้ได้เนียนที่สุดนะครับ อาจจะมีมุมตรงนี้นะครับ นี่ครับ นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยที่อ่ กระเทาะออกไปบ้างครับเพราะว่ามันเหนียวหมดเลยนะครับมันกรอบมากนะครับสำหรับตัวคอนโซลตัวนี้ครับสำหรับ Vellfire นะครับแต่ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับเราประกอบกับเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ นี่นะครับอุณหภูมินะครับ เมื่อกี้เปิดประตูก็อยู่ที่หกนะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันครับ นี่ โค้ดก็จัดการเคลียร์ให้ออกใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Vellfire นะครับโฉมยี่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ คันนี้ก็เปลี่ยนตู้แอร์หน้าและหลังนะครับใช้ของแท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็น้ำมันคอมออยสิบเอ็ดนะครับกระป๋องละ สามพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับผมคันนี้นะครับก็มาใช้บริการกับเรานะครับทางร้านนะครับอะไหล่นะครับ เรารับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับนะครับถ้าสมมุติว่ามีปัญหาภายในหนึ่งปีนะครับเราดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ